Everything by นิว สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคน ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะ แล้วก็ยังไงฝากติดตาม Everything by นิว ไปเรื่อยๆ ในวันนี้วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กับกรุงเทพไฟบินตอนประมาณ สองทุ่ม ยังมีเวลาอยากจะพาเพื่อนๆไปเดินชมกา ก็คือไปเดินตลาดนี่เองนะจ๊ะ เดี๋ยวเป็นตลาดไหนตามนิวไปเลย เราก็จะพาเพื่อนๆไปอีกหนึ่งกาดที่เชียงใหม่ก็กาดบะป๊าว หรือออกเสียงง่ายๆก็คือกาดมะพร้าวนี่เองนั่งรถแดงไปเนี่ย จะต้องเหมาราคาไปนะฮะ เพราะว่าเส้นทางนั้นคือมันออกนอกเส้นทางของรอบตัวเมืองเชียงใหม่ เส้นทางของตลาดกาดเนี่ยก็จะต้องเลยเซ็นทรัลเฟสติวัลไปอีก เรา นั่งรถแดงเหมาไปก็ราคา ตอนแรกจะรถแดงขอสองร้อยก็เลยแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ากาดบะป๊าวหรือกาดมะพร้าว เป็นยังไงบ้าง แล้วทุกคน กาดบะป๊าว กาดบะ
The temperature is normal.
ตลาดเขาก็จะแบ่งเป็นเหมือนเหมือนเป็นโซนนะ มีโซนทางด้านขายของกินกับโซนที่ขายเสื้อผ้า เราขอเดินโซนเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน วันนี้ร้านค้าค่อนข้างจะเปิดกันน้อยสงสัยเมื่อวาน เป็นวันเขาดาวก็เลยอาจจะ วันนี้อาจจะหยุด พิซซ่าเวียดนาม อันนี้นะครับโกโก้อากงอาม่า
ผม อาม่านี่จะเป็นนมข้น ข้นจืดนะครับ
ฮะ
แล้วก็อากงนี่เป็นนมสด
ฮะ
ข้างบนนี่จะ top ด้วยครีมโกโก้ครับผม
ครับแล้วถือว่ารวมกันเป็นอาเจก
ครับผม เป็นอาเจกครับผม
<laughs> โอเคครับ
ครับผม
โอ้อันนี้ดูท็อปปิ้งช็อกโกแลต คือที่เนี่ยนะก็จะจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือน เหมือนเป็นตลาด market เล็กๆเน้นของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องประดับ ก็จะแตกต่างเลยกับ ตลาดที่เราพาไปตลาดเมืองใหม่ตลาดประตูเชียงใหม่คือด้านหลังของนิวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดเช็คอิน มาที่นี่แล้วไม่ถ่ายรูปกันเนี่ย ตามร่องน้ำของต้นมะพร้าวเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงที่กาดบะป๊าวหรือกาดมะพร้าวยังไงคุณสามารถติดตามข้อมูล ของตลาดกาดนี้ได้ในในเพจ Facebook จบละ ทัวร์เชียงใหม่พาทัวร์ตลาดเชียงใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปตลาดไหนหรือจะพาไปเปลี่ยนที่นอนที่ไหนก็อย่าลืมติดตาม Everything by นิว ด้วยกัน บ๊ายบาย